ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่เป็นช่างซ่อมมือถือ ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ แล้วก็โน้ตบุ๊กทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการรีวิวนะครับ ตัวโปรแกรมดูลายวงจรนะครับ ที่ชื่อว่า ESTECH นะครับ ESTECH ซึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วที่ผมบอกว่ามีการเปลี่ยนสปอนเซอร์ใหม่ที่เป็นของ Oron by ESTECH นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวโปรแกรมเขามีการอัปเดตนะครับ ในส่วนของเรื่องของ multi layer เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ multi layer เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันในคลิปนี้คำว่า multi layer คืออะไรนะครับ ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับ ยังไงก็ฝากให้กับพี่ๆเนี่ยทำการกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้กับพี่ๆที่เป็นเพื่อนช่างด้วยนะกันด้วยนะครับ นี่เห็นไหมที่เขาบอกว่า Bitmap Multi Layer นั่นเองนะครับ ที่เขามีการอัปเดตขึ้นมา ตัวโปรแกรมนะครับ สามารถดาวน์โหลดนะครับไปใช้งานโดยคลิกด้านขวาบนตัวนี้ครับ ก็กดดาวน์โหลดเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมตัวนี้จำเป็นจะต้องซื้อใช้งานนะครับ ไม่มีการแจกฟรีนะ ไม่ได้แจกฟรีนะ ตัวนี้ต้องจำเป็นจะต้องซื้อใช้งานนั่นเองนะครับ แล้วก็เขาก็มีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือ ซื้อ สิบสอง เดือนเนี่ยก็ฟรีอีก หก เดือน ถ้าซื้อ หก เดือนเนี่ยฟรี สาม เดือนนั่นเองนะครับ เห็นไหม ก็เท่ากับว่าถ้าเราซื้อ หนึ่ง ปีนะครับ ก็จะได้ใช้งานที่ หนึ่ง ปี หก เดือนนะครับ ที่เขากำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคานะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาก็จะมี หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ สิบสอง เดือนนะครับ สิบสอง เดือนแบบ หนึ่ง คอมพิวเตอร์นะ Single พี ซี ก็ หนึ่ง คอม แล้วก็ สิบสอง เดือนแบบ สอง พี ซี นั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมที่จัดจำหน่ายอยู่จะมีเฉพาะนะครับ แบบ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับ แบบ หนึ่ง ปีทั้ง หนึ่ง พี ซี แล้วก็ สอง พี ซี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบราคากับตัวโปรแกรม Borneo นั้นจะราคาถูกประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่นี้ก็คือ ยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐก็เอาไปคูณกับราคาค่าเงินบาทตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบแปด บาทนะครับ ตัวนี้ก็คูณคูณมาแล้วก็ตกประมาณถ้า หนึ่ง ปีก็ตกประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้า สอง ปีอ่าแบบ สอง พี ซี เนาะ สอง พี ซี หนึ่ง ปีก็ตกอยู่ประมาณเกือบๆ สองพัน บาทนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอ่ะครับในส่วนตัวโปรแกรมเขาก็ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วคืออ่าคงคอนเซปต์ในเรื่องของรูปภาพนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของชื่อนะครับ ชื่ออุปกรณ์นะครับ เบอร์ ไอ ซี เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ และเรื่องของค่าไดโอดนะครับ ที่เขาบอกขึ้นมานะตรงนี้นะครับ มีอะไรอีกล่ะนะครับในเรื่องของ voltage นะครับอ่าเห็นไหมในเรื่องของ block diagram นะครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อี เอ็ม ซี นะครับ อี เอ็ม ซี ไอ เอส พี นะ Line ไอ เอส พี นะครับ ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่โปรแกรมอ่าตัวจริงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดใช้งานด้วยนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมเป็นเวอร์ชันนะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ดจุดสี่แปด นะครับ ตัวนี้นะครับปึ๊บเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่เลยครับ การเปิดใช้งานนะ ตัวนี้เราก็เปิดเข้ามาที่หน้าโปรแกรมตัวนี้นะครับ อ่า สามารถเลือกรุ่นจากทางหน้าต่างนะครับ ทางด้านซ้ายมือบนนะครับ ตัวนี้เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถเลือกนะครับ ที่เป็นแล็ปท็อปนะครับ หรือว่าโน้ตบุ๊กจะอยู่ทางด้านข้างบนสุด แล้วต่อมาในเรื่องของสมาร์ทโฟนนะครับ ก็จะมียี่ห้อให้เราเลือกต่างๆมากมายเลยนะครับ ตามมาด้วยในเรื่องของอ่าแท็บเล็ตนะครับ เห็นไหม แท็บเล็ตก็จะมี Apple ก็จะเป็นพวก iPad นะครับ แล้วก็ถ้า Samsung ก็จะเป็นพวก Samsung Tab เห็นไหมก็อยู่หน้าในหน้านี้นั่นเองนะครับ เรามาดูที่สมาร์ทโฟนกันก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าสมาร์ทโฟน ถ้าพูดถึง Apple ก็ iPhone นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดที่ iPhone สิบเอ็ด แล้วกันนะครับ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยค่อนข้างจะมีครบแล้วก็มีพร้อมนะครับ เช่น block diagram นะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ connector อ่ะตัวนี้เราไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะในส่วนของ block diagram นะครับ เราจะมาดูที่ในส่วนของอ่า solution หรือว่าการซ่อมด้วยภาพแล้วกันนะครับ ที่เคยพูดไปนะ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าตัวโปรแกรม ESTECH เนี่ยที่ผมชอบมากที่สุดก็คือยกให้เรื่องของภาพวิวหรือว่าภาพบอร์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็ใสเคลียร์นะครับ ค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็ใสเคลียร์เห็นไหมครับ รวมมาถึงทางด้านขวาเนี่ยเราจะซ่อมอาการอะไรนะครับ เราสามารถคลิกได้เลยอย่างเช่น flashlight นะครับ ก็คืออ่าการการเรื่องของแฟลชนะไฟแฟลชนะครับ อ่าอาการในเรื่องของ network นะครับผมในเรื่องของอ่า sound speaker เห็นไหมครับ ตัวนี้เราก็สามารถดูได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหม อ่า มีการซ่อมแต่ละอย่างได้เลยนะครับ รวมถึงอ่า ผมไม่แน่ใจว่าในเรื่องของ Circuit อ่านี่คือในเรื่องของชาร์จนะครับเรา เราก็ต้องมีอ่าการเข้าใจในเรื่องของคำศัพท์ในเรื่องของการซ่อมสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะเรามาดูต่อนะครับในเรื่องของ อ่า อ่าอันนี้คือ อ่าในเรื่องของชื่อนะครับ ชื่ออุปกรณ์นะครับ ว่ามันคืออะไรเห็นไหมครับ มันก็จะบอกให้เราตรงนี้ได้เลยเห็นไหม นะครับพี่ๆสามารถคลิกดูชื่ออุปกรณ์ได้เลยว่าอุปกรณ์นั้นมันชื่ออะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะฮะ Display Chip อะไรพวกนี้เนาะอ่ามาดูกันต่อที่ อ่าตัวโปรแกรมเนี่ย iPhone สิบเอ็ด ที่เป็นในส่วนของตัว Bitmap นะครับ หรือ Board View นะครับ Board View ที่ที่ผมชอบจะบอกว่าในการคลิกดูว่าจุดเนี้ยนะครับอ่าไอ ไอ ซี หรือว่า R หรือว่า C หรือว่า L ตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อกับตรงจุดไหนเห็นไหมเขาก็จะบอกให้เราตรงนี้เห็นไหม ในส่วนนี้ผมค่อนข้างที่จะชอบตัวโปรแกรมของเขาที่เราคลิกไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะโฟกัสเฉพาะจุดให้เราหรือว่าสว่างเฉพาะ จุดที่ที่เราต้องการที่จะซ่อมให้เราอย่างเงี้ยครับผมที่ผมชอบนะครับอย่างนี้สมมติว่าผมคลิกตัวนี้เห็นไหมมันจะโฟกัสจุดให้เราทำให้เราเนี่ยเห็น ตรงจุดที่เราต้องการจริงๆนะครับผมขึ้นมาตรงนี้นะ รวมถึงเราสามารถพลิกนะครับหรือว่ากลับด้านของตัวบอร์ดได้เห็นไหม กลับด้านตรงนี้ข้างบนตัวนี้ได้เลยพลิกซ้ายพลิกขวากลับด้านตรงนี้ได้นะครับเห็นไหม ในส่วนนี้นะเห็นไหม รวมไปถึงสิ่งที่อ่าเป็นไฮไลท์นะครับที่เขาเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของอ่า bitmap นะครับ bitmap อ่าอ่าในเรื่องของ multi layer นะครับจะอยู่ตรงนี้ครับ layer ตัวนี้เห็นไหมในเรื่องของ layer เนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เครื่องนั้นช็อตโดนน้ำนะครับทำให้ layer ด้านบนเนี่ยชั้นที่หนึ่งมันขาดเราจะขูดเพื่อที่จะเชื่อมต่อลายนั่นเองครับยกตัวอย่างเช่นอ่าด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับเราสามารถเปิดทีละหนึ่ง layer ก็ได้นะเห็นไหม layer ที่สองนะครับหรือว่าลายตัวนี้มันขาดนะครับลายตาไก่ตัวนี้มันขาดเนี่ยเราจะต่อตรงนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะมีลายให้เราต่ออย่างนี้เห็นไหมเราสามารถมองเห็นได้นะครับแต่ว่าถ้าตัวโปรแกรมเนี่ยไม่มี multi layer อย่างเงี้ยมันก็จะมองไม่เห็นนะครับเห็นไหมมันจะมองไม่เห็น layer ตัวนี้เห็นไหมอ่าอย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมจะบอกนะนี่คือคำว่า multi layer นะครับจะมี layer ที่สาม layer ที่สี่นะครับ layer ที่ห้าเห็นไหมสามารถโชว์ all layer เลยก็ได้นะครับเห็นไหมก็จะช่วยให้เราเนี่ยอ่าซ่อมบอร์ดได้ง่ายขึ้นในกรณีที่ลายนั้นมันขาดลายนั้นมันช็อตจนลายมันขาดไปเราก็ใช้ตัว layer ตัวเนี้ยเพื่อดูได้นั่นเองนะครับเพื่อดูได้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ผมชอบก็คือเวลาที่อ่าผมทำการสอนซ่อมหรือว่าอะไรก็ตามตรงนี้นะครับทำคลิปอยู่เนี่ยครับมันสามารถกดนะครับตรงนี้ครับที่รูปปากกาตัวนี้ได้นะครับที่รูปปากกาตัวนี้ได้เพื่อที่ช่วยในการทำให้อาจารย์ที่เป็นผู้สอนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะสมมติว่าผมซูมไปปุ๊บผมอยากจะชี้ตรงนี้ผมก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับเลือกสีได้เลยนะครับนี่ครับเลือกสีได้ว่าผมจะว่าตรงนี้นะปั๊บอย่างเงี้ยครับชี้ได้เลยนะครับว่าผมจะชี้ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมนี่คือง่ายทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นไหมซึ่งโปรแกรมอื่นก็ยังไม่มีนะครับในส่วนนี้นะครับที่ผมดูในส่วนนี้นะครับเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินล่ะได้เห็นไหมครับเห็นไหมอ่าถ้าเราปิดก็กดที่รูปปากกาซ้ำอีกทีหนึ่งอ่านี่ครับเรียบร้อยนะครับเห็นไหมนี่อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับรวมถึงอ่าลาย multi layer ตัวนี้แต่ลาย multi layer ตัวเนี้ยอ่าไม่ได้มีเฉพาะตัว iPhone อย่างเดียวนะครับซึ่งโปรแกรมทั่วๆไปเนี่ยจะมี iPhone อยู่แล้วนะครับในส่วนของลาย multi layer ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับอ่ายกตัวอย่างอีกสักหนึ่งครับเช่น iPhone X นะครับ iPhone X Qualcomm นะครับในส่วนนี้ครับลาย multi layer iPhone เนี่ยจะมีแน่นอนเห็นไหมครับเห็นไหมอ่ามีแทบจะทุกรุ่นแน่นอนก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงในเรื่องของการอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนี่ทำให้เราขูดต่อลายอะไรได้ง่ายนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าลายขูดลายขาดนะในส่วนของประโยชน์ของ multi layer ตัวนี้ในส่วนของหน้านะครับหน้าอ่าตอนที่เราดู board view หรือว่า bitmap ตัวนี้ก็ยังสามารถใช้ตัวดินสอนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับมันก็จะสามารถใช้ตัวดินสอเนี่ยเพื่อที่จะวาดนะครับหรือว่าชี้ได้นะครับช่วยในเรื่องของการทำสื่อการสอนต่างๆได้ดีเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมนะครับได้ง่ายๆเลยทีเดียวปุ๊บ ปิดได้เลยครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝั่งที่เป็น Android กันบ้างนะครับตัวนี้เราเห็น iPhone แล้วเนาะที่เป็น Apple นะครับ อ่าผมยกตัวอย่างที่ Samsung นะครับที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยก็คือที่เขาอัปเดตมาครับที่น่าสนใจ หนึ่งเลยในเรื่องของชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นอ่าถ้าเป็นโปรแกรมอื่นเนี่ยจะบอก เพียงรหัสรุ่นนะครับว่ารหัสรุ่นนั้นรุ่นอะไรแต่บางทีเนี่ยอ่าเรารับบอร์ดมาหรือว่ารับงานซ่อมมาเขาถามว่ารุ่นนี้มันซ่อมยังไงเขาบอกแค่ชื่อรุ่นมาเนี่ยบางทีเราไม่รู้รหัสรุ่นเนี่ยบางทีก็จะหาลำบากนะครับแต่ว่าโปรแกรมนี้บอกทั้งชื่อรุ่นแล้วก็รหัสรุ่นให้เราเนี่ยสามารถให้เราเนี่ยสามารถที่จะซ่อมได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับที่เป็น ห้าจี ครับถ้าเป็น ห้าจี ปัจจุบันก็จะมี เอ ยี่สิบสอง ห้าจี เอ สิบสี่ ห้าจี เห็นไหมครับ มีนะครับ เอ สิบสี่ ห้าจี เอ สามสอง ห้าจี นะครับ เอ สามสาม ห้าจี เห็นไหมครับมีรุ่น ห้าจี ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับที่เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเราลองดูสักหนึ่งรุ่นนะครับผมลองดูที่ เอ สามสอง ห้าจี แล้วกันนะครับก็จะมีในเรื่องของ ที่ผมแนะนำไปก็คือในเรื่องของซ่อมด้วยภาพครับดูภาพ วิวบอร์ดบอร์ดวิวของเขาก่อนว่าค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็ใสเคลียร์เราดูแล้วมันสบายตานั่นเองครับที่ผมชอบจุดนี้คือหนึ่งเลยมันดูแล้วมันสบายตานะครับนะนะครับ ปึ๊บเรามาดู เราจะซ่อมอะไรล่ะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของชาร์จนะครับเราก็จะอยู่ที่ ยู เอส บี Type ตัวนี้ได้เลยเห็นไหมเขาจะบอกตัวนี้ค่าไดโอดนะครับก็ไดโอดมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของค่าไดโอดนี่ไดโอด value drop เนี่ยเห็นไหม เราสามารถวัดที่ตรงซ็อกเก็ตได้เลยนะครับในเรื่องของค่าไดโอดรวมถึงชื่อนะครับ ไอ ซี นะครับชื่อหรือว่าเบอร์ ไอ ซี เขาก็จะมีบอกให้เราตรงนี้นะที่คำว่า circuit ตรงนี้นะครับ circuit ตรงนี้นะครับ ชื่อ อ่า inter circuit ตัวนี้นะครับผมอ่า value เห็นไหมอ่าอันนี้ volume นะครับ volume อ่า voltage นะครับอันนี้ voltage ก็คือไฟขาออกตัวนี้ครับเห็นไหมอ่าปึ๊บเห็นไหมเรามาดูที่อ่า bitmap ของตัว Samsung กันบ้างนะครับ bitmap ของตัว Samsung นะก็คืออยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับเห็นไหม อันนี้คือโปรแกรม bitmap หรือว่า board view ของตัว Samsung นะครับเมื่อกี้เราดูไปของ iPhone ไปนะ iPhone ตัวนี้ไปเห็นไหม iPhone X ตัวนี้ก็ดูไปแล้วนะเรามาดูที่ของ Android กันบ้างนะครับฝั่ง Android ฝั่ง Android ก็จะมีเห็นสังเกตนะครับที่อยู่ข้างบนตัวนี้ก็คือในเรื่องของ layer ตรงนี้ครับเห็นไหมโชว์ layer ตัวนี้เรามาดูซิว่ามันมี layer บ้างไหมอ่าตัวเนี้ย ในเรื่องของตัว Android นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Line Layer เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่ผมซ่อมแล้วเครื่องโดนน้ำมานะครับซ็อกเก็ตตัวเนี้ยมีลายขาดนะครับ เราจะจะขูดต่อลายตัวเนี้ยว่าลายมันไปตรงไหนอะไรยังไงพวกนี้นะครับ เราสามารถเปิดในเรื่องของ layer ตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ layer ที่สองดูซิเนี่ยก็จะเห็นลายเพิ่มขึ้นมา หรือว่า layer ที่สองเนี่ยยังไม่ไม่ถูกนะครับ ในลายที่เราต้องการที่จะต่อเราก็สามารถเปิดนะครับ หรือว่าปิด layer ที่สองแล้วก็เปิด layer ที่สามขึ้นมาได้นะครับเห็นไหมอันนี้คือข้อดีของตัวโปรแกรมเขาที่เขาอัปเดตมานะครับ layer ที่ห้าก็ยังเปิดได้เลยเห็นไหมนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าอ่าตัวนี้เป็นในเรื่องของ Android เนี่ยเขาก็ยังมีการอัปเดตในเรื่องของ Multi Layer เพิ่มเข้ามานะครับ Multi Layer เพิ่มเข้ามา รวมถึงที่ผมบอกไปเมื่อกี้ในเรื่องของปากกาอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้หมดเลยนะครับ นี่ใช้งานได้หมดเลยนะครับ อันนี้นะ อ่าเห็นไหม อันนี้ในเรื่องของ Multi Layer นะก็ ทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีการอัปเดตเนี่ยที่รุ่นที่ไม่เยอะนะครับ รุ่นที่ไม่เยอะก็เดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ สามสิบ เอส ล่ะมีไหมนะครับ เอ สามสิบ เอส ยังคงไม่มี layer ที่มากนักนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอทางเจ้าของโปรแกรมเขาอัปเดตต่อไปเนาะก็หลักๆ เราก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหม เป็นการ ดูว่าจุดนี้เชื่อมต่อกับจุดไหนเห็นไหมครับ เราก็สามารถโฟกัสในการทำงานของเราได้เลยนะครับ รวมถึงอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมีถ้าส่วนมาก Samsung นะครับ Samsung แล้วก็ จะมี Xiaomi Huawei นะ จะมีในเรื่องของอ่า Security นะครับ หรือว่า ลายวงจรให้เราดูนั่นเองนะครับ ถ้าสำหรับพี่ๆที่ชอบวิเคราะห์ดูลายวงจรนะครับ ก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมฮะ เห็นไหมก็สามารถมานั่งดูตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับผมก็สามารถดูลายวงจรพวกนี้ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ ชอบเป็นสายวิเคราะห์นั่นเองนะครับผมครับอ่า sub board อ่าเดี๋ยวเรามาดู sub board กันบ้าง sub board ก็หมายถึงว่าอ่าในเรื่องของตัวที่เป็นก้นชาร์จนั่นเองนะครับ sub charge หรือว่า sub board ล่างนั่นเองนะครับสำหรับก้นชาร์จเนาะมันก็จะมีลายที่ให้เราได้เห็นกันนะครับ คือลายชาร์จนะครับลายชาร์จ อ่าลาย speaker เห็นไหมครับ ที่เขาบอกให้เราตรงนี้เนาะมี speaker main นะครับหูฟังนะครับที่บอกให้กับเราในเรื่องของตัวก้นชาร์จตรงนี้นะครับผมอ่า ปึ๊บ audio แล้วมีอะไรอีกอ่ะ มาดูที่ยี่ห้ออื่นกันบ้างอย่างเช่นตัว Oppo กันบ้างนะครับอ่า Oppo หรือว่า Realme เนาะถ้า Oppo Realme ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าซ่อมซ่อมด้วยภาพหรือว่าหรือว่า Mobile Solution นะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีในเรื่องของ Schematic นะครับ ไม่มีในเรื่องของ Schematic บางรุ่นก็จะมีในเรื่องของ Bitmap ให้นะครับ Bitmap หรืออ่า Board View ให้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของการซ่อมด้วยภาพนะครับ เราจะซ่อมอาการอะไร แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมว่า ทำออกมาได้ดีก็คือ เขาจะคงในเรื่องของรูปแบบนะครับ รูปแบบของตัวภาพบอร์ดเนี่ยไว้ที่เดิมตรงนี้นะครับ ไว้จุดเดิมตรงนี้อ่ะปึ๊บ แล้วเราคลิกตัวอาการที่เราจะซ่อมเนี่ย มันก็จะมีลาย layer ที่ ลายอาการที่เปลี่ยนขึ้นไป แต่ว่ายังคงเป็นรูปบอร์ดเดิมทำให้เราเนี่ย อ่าดูไม่ไม่ไม่ลายตานะครับ ดูไม่ลายตาหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนของตัวบอร์ดหมุนซ้ายหมุนขวา แต่ว่าตัวนี้เป็นภาพบอร์ดตรงจุดเดิมได้เลยนะครับ เราสามารถซ่อมหรือว่าคลิกดูเป็นอาการอาการตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ ในเรื่องของภาพคมชัดอะไรพวกนี้ผมก็ได้แจ้งไปแล้วว่าตัวโปรแกรม ESTECH เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมอ่าเห็นไหม จะมีบางตัวนะครับที่มี Schematic ให้นะครับเห็นไหม บางตัวก็จะมีแค่ ซ่อมด้วยภาพนะครับ ตัวนี้เราสามารถดูนะครับในเรื่องของอ่า เขาเรียกว่า อ่า Schematic ได้นะครับตัวนี้นะ การซ่อมต่างๆนะครับ block diagram เนาะตัวนี้นะครับ พี่ๆก็สามารถมาดูได้นะครับตัวนี้นะ battery connector นะครับ เราสามารถวิเคราะห์ตรงนี้ได้ครับ battery connector ว่าเป็นยังไงบ้างนี่นะครับเห็นไหม อ่า มาดูต่อครับ Realme สามก็จะมีในเรื่องของซ่อมด้วยภาพแล้วก็ ตัว bitmap นะครับหรือว่า board view นั่นเองนะครับ ก็สามารถคลิกเนาะถ้ากรณีที่ลายขาดหรือเราอยากรู้ว่าจุดนี้เชื่อมต่อไปจุดไหนก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเห็นไหมมันค่อนข้างที่จะโฟกัสนะครับในจุดที่เราต้องการได้เลยนะครับเห็นไหมตัวนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยตอนที่ผมซูมเนี่ยผมจะใช้การ scroll เมาส์นะครับ scroll เมาส์เพื่อซูมนะครับถ้าผมอยากจะซูมตรงจุดไหนผมก็จะใช้เมาส์นะครับ เลื่อนไปที่จุดนั้นนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะซูมให้เราตรงจุดนั้นได้เลยนะครับเห็นไหมถ้าผมต้องการที่จะซูมบริเวณนี้นะครับซูมเข้าซูมออกบริเวณนี้เห็นไหม จะมีเมาส์หรือว่าจุดโฟกัสหรือว่าจุดไฮไลท์อยู่ให้เรานะครับเห็นไหม นะครับอ่ะ นี่ก็เป็นการซูมนะครับปึ๊บนะคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากมาก็ได้นะครับเห็นไหมนะประมาณนี้นะครับรวมถึงลาย multi-layer นะครับ Android บางตัวก็ยังอยู่ในช่วงของการอัปเดตหรือว่าการพัฒนาเข้ามาครับ เราสามารถหมุนรูปบอร์ดได้ตรงนี้ได้เลยนะหมุนได้เลยนะครับรวมถึงกลับด้านนะครับกลับด้านซ้ายขวาบนล่างนะครับนี่สามารถทำได้เลยนะครับเห็นไหม อ่ะ เรามาดูที่เป็นอ่า vivo กันบ้างนะครับ vivo นะครับ oppo vivo Samsung นะครับที่เราเจอกันบ่อยๆครับ vivo ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการซ่อมด้วยภาพหรือว่า solution การซ่อมเครื่องนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างสักรุ่นหนึ่งเอารุ่นที่คิดว่าน่าจะเจอกันบ่อยๆ อย่างเช่น วาย เก้า หนึ่ง ซี แล้วกันนะครับ วาย เก้า หนึ่ง ซี เนาะก็จะมีในเรื่องของ การซ่อมด้วยภาพนะครับเห็นไหมเดี๋ยวมาดูกันสิเห็นไหม ดูดูภาพบนตัวบอร์ดครับเป็นยังไงครับ ชัดใสเคลียร์ไหมครับ ชัดใสเคลียร์มองแล้วมันสบายตานะตัวนี้มันมองแล้วมันสบายตา แล้วก็อยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะซ่อมตรงจุดไหนรวมถึง ไลน์ ไอ เอส พี เห็นไหม ในกรณีที่เราต้องการที่จะ ใช้ ยู เอฟ ไอ นะครับ หรือว่ากล่อง ต่อ ไลน์ ไอ เอส พี เราก็เขาก็มี ไลน์ ไอ เอส พี ให้เราเห็นไหมครับเรามาดูสักรุ่นหนึ่งซิว่า vivo ที่ผมอยากได้ ไลน์ ไอ เอส พี อย่างเช่น vivo วาย ศูนย์ สอง แล้วกันนะครับ vivo วาย ศูนย์ สอง นะ ผมอยากได้ ไลน์ ไอ เอส พี นะครับ ตัว Y มีไหนเอ่ย วาย ศูนย์ สอง อ่ะ ดูซิว่าเขามีให้ผมไหม วาย ศูนย์ สอง นะครับ มีไหม ไอ เอส พี ไอ เอส พี ไม่มีนะครับ ตัวนี้ ไอ เอส พี ก็ยังไม่มีนะ เห็นไหมเขาน่าจะกำลังทำอยู่นะครับ รวมถึงชื่ออุปกรณ์บนบอร์ด อ่ะ ตอนนี้ชื่ออุปกรณ์บนบอร์ดนะครับ ชื่อ ไอ ซี นี่มีแล้วนะครับ มีแล้วนะครับ ปึ๊บ ค่าไดโอดมีแล้วนะครับ ค่าไดโอดที่อัปเดตมาเนาะ อ่ะ รวมมาถึงอีกหนึ่ง trick นะครับ อีกหนึ่ง trick ส่งท้ายนะครับสำหรับการใช้งานตรงนี้นะ อีกหนึ่ง trick ส่งท้ายในการใช้งานตรงนี้ ถ้าหากว่าพี่ๆเนี่ย อ่า รู้แล้วว่า ไอ ซี ตัวนี้มันเสียนะครับ ไอ ซี ตัวนี้มันเสียพี่ๆอยากจะหานะครับ อยากจะหาว่า ไอ ซี เบอร์เนี้ย มันอยู่ที่เครื่องหรือว่ามือถือรุ่นไหนบ้างนะครับ พี่ๆสามารถ นี่ครับ จำหมายเลขนะครับจำหมายเลขอ่า ไอ ซี เบอร์นี้ เอ็ม ที หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เอ็ม วี นะครับ เอ็ม ที หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เอ็ม วี นะครับ พี่ๆสามารถกดมาที่หน้าแรกตรงนี้นะครับ กดมาที่ด้านบนตัวนี้ครับ นี่ สามารถ search ได้ครับว่าอ่าตัว ไอ ซี เบอร์นี้มันอยู่ในรุ่นไหนบ้างเผื่อที่เรามีบอร์ดอะไรในรุ่นนั้นนะครับ อย่างเช่น เอ็ม ที หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เอ็ม วี นะครับผมแบบนี้นะครับ กด Enter เข้าไปครับ เขาก็จะบอกกับเราว่าอ่า ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ มันอยู่ที่ บอร์ดรุ่นไหนบ้าง เราก็สามารถไปหาตัวอะไหล่ที่อยู่บนบอร์ดพวกนี้ได้ เห็นไหมมีรุ่นพวกนี้ได้เลยนะเห็นไหม จะมีบอกทั้ง Infinix Oppo Nokia Spec เห็นไหมมีหลายหลายรุ่นเลยนะครับที่มีอ่า ไอ ซี เบอร์นี้อยู่ เราก็สามารถดูว่าบอร์ดอะไรที่อยู่ในมือเราเนี่ยมี ไอ ซี เบอร์นี้ไหมนะครับเพื่อที่เราจะไปยก ไอ ซี ตัวเนี้ยเพื่อมาเปลี่ยนให้กับ vivo วาย ศูนย์ สอง ตัวนี้ครับเอาอีกสักเบอร์หนึ่งครับอีกสักเบอร์หนึ่งนะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น อ่า วี ซี เจ็ดหกสี่สาม นะครับ วี ซี เจ็ดหกสี่สาม นะ พี่ๆก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะ คลิกมาที่หน้าแรกด้านบนเนาะ แล้วก็พิมพ์มาเลย วี ซี หกเจ็ดสี่สาม นะครับ สี่สาม เนาะ อ่า ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ต้องสนใจนะ พิมพ์ไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด ดับเบิลคลิกนะ อ่า ไม่เจอ เดี๋ยวผมไปดูใหม่อีกทีนี้ เจ็ดหกสี่สาม วี ซี เจ็ดหกสี่สาม ไม่เจอเหรอ วี ซี เจ็ดหกสี่สาม วี ซี เจ็ดหก อ่ะ ผมใส่หกเจ็ดนะ มันก็เลยไม่เจอนะครับ เจ็ดหกสี่สาม อ่ะ ปึ๊บ อันนี้ก็น่าสนใจเห็นไหม มันก็จะบอกกับเราว่า ไอ ซี ตัวนี้อยู่ในรุ่นไหนบ้าง ทำให้เราเนี่ยหาอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ หาอะไรได้ง่ายขึ้นนะ ตัวนี้เป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียวที่ช่วยให้เราเนี่ยซ่อมงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ซ่อมงานได้ง่ายขึ้น นี่เห็นไหม ปึ๊บ block diagram นะครับ ตัวนี้เป็น block diagram มีอะไรให้เราบ้างนะครับ อ่า เกี่ยวกับ ไอ ซี เบอร์ต่างๆนะครับ ขา Input Output นะ ไม่มีอะไรนะครับ block diagram ของตัวเครื่องนะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้หลักๆ ก็จะมีประมาณนี้ เห็นไหม จะเห็นได้ว่าในของของฝั่ง Android เนี่ย เราสังเกตจากวงกลมตัวนี้ บางทีหลักๆเลยก็จะมีในเรื่องของการซ่อมด้วยภาพให้เรานะครับ แต่ยังไม่มีในเรื่องของ Bitmap ให้เราเนี้ย นี่มีตรงนี้แค่อันเดียวนะครับ ตัวนี้มีสองวงนี่ครับ เห็นไหม ฉะนั้นก็อดใจรอสักนิดนึงนะครับ ในเรื่องของรุ่นที่ยังไม่มีนะ แต่หลักๆเนี่ยเรื่องของการซ่อมด้วยภาพก็ช่วยเราได้เยอะแล้วนะครับ นี่ราคาตัวโปรแกรมนั้นก็ไม่แพงนะครับ ต่อปีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทเองนะครับ หนึ่งพัน บาทเองก็ใช้งานหรือว่าซ่อมมือถือเนี่ยสัก หนึ่งถึงสอง เครื่องนี่ผมคิดว่าน่าจะได้ทุนคืนแล้วนะครับ ได้ทุนคืนแล้วนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่งท้ายสักนิดนึงในเรื่องของอ่า Xiaomi นะครับ Xiaomi เห็นไหมก็จะมีรุ่นให้เราเยอะเลยนะครับ อย่าง Poco เอ็กซ์ สาม Pro เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวนี้ เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี นะครับ มี Line Layer มีอะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมปึ๊บมีไหมตัวนี้ก็ยังไม่มี Line Layer ให้เราเลือกมากนัก น่าจะอยู่ระหว่างการอัปเดตนั่นเองนะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้ครับผมก็ดีเลยทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบกับตัวโปรแกรมอื่นก็ยังไม่มีในเรื่องของ Line Layer ตรงนี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในตรงนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นช่างมือใหม่ที่งบยังไม่เยอะนะ ตัวโปรแกรมตัวนี้ผมก็มองว่าเหมาะเลยทีเดียวนะครับ เหมาะเลยทีเดียวที่เราจะนำซื้อไปใช้งานนะครับ ผมก็แนะนำครับซื้อของแท้ดีกว่านะครับ ถ้าเราซื้อของแท้ปุ๊บมีการอัปเดตภายในหนึ่งปีระยะเวลาหนึ่งปีที่เราซื้อเนี่ยมีการอัปเดตรุ่นแล้วก็เทคนิคใหม่ๆมาตลอดเวลาผมก็แนะนำให้เราซื้อเป็นแบบที่เป็นแบบซื้อใช้งานดีกว่านะครับ ซื้อแบบของแท้นะครับ ก็เขาจะอัปเดตรุ่นแล้วก็อัปเดตในเรื่องของ map layer พวกนี้ครับ solution การซ่อมต่างๆ ตัวนี้ให้เราเรื่อยๆนะครับ ให้เราเรื่อยๆมีมือถือรุ่นใหม่ แน่นอนครับภายในหนึ่งปีเนี่ยเรา อ่าไม่มีมือถือซ่อมแค่รุ่นเดียวแน่นอนนะครับ ก็จะมีรุ่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะหนึ่งเดือนนี่ออกรุ่นใหม่แทบจะไม่หวั่นไม่ไหวนะ ก็ฝากให้กับพี่ๆนะ พอเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับตัวโปรแกรมอย่างเช่นอ่า ESTECH ตัวนี้นะครับ ESTECH ตัวนี้นะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีโปรแกรมดูลายวงจร หรือว่ามีโปรแกรมแล้วอยากจะลองมีอีกสักหนึ่งตัวเพื่อเป็นตัวเลือกเพื่อให้เราได้เห็นชัดเจนก็ฝากตัวโปรแกรม ESTECH ไว้ด้วยนะครับ ESTECH ไว้ด้วย อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นที่จัดวันนี้ก็คือซื้อ สิบสอง เดือนแถมฟรีนะครับอีก หก เดือนนะครับ ซื้อ สิบสอง เดือนแถมฟรีอีก หก เดือน ซื้อ หก เดือนแถมฟรี สาม เดือนเห็นไหมครับตัวนี้นะ ก็สามารถทักเข้ามาที่ Facebook สมยศบุญคงได้เลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะ ไงผมลาไปก่อนครับ คลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ